ถ้าถามว่า Eco Car แล้วอยากได้กล้องรอบคัน จริงๆ เราเพิ่งนึกไม่ออกเลยนะว่ามันจะมีรุ่นไหนบ้าง วันนี้เจอแล้ว เจอในร้านหนึ่งคันแล้วเข้ามาใหม่ด้วย คันนี้เลย MAZDA 2 รุ่น Minor Change นะคะ ตัวนี้ได้สีเทาดำสวยๆเลยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ได้ชุดแต่งรอบคันแล้วเรียบร้อยอะให้ดูกันนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาแล้วนะ กระจังหน้าตัวใหม่นะคะ แล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคัน แต่สำหรับสายซิ่งนะ ระวังนิดนึงเวลาขึ้นหลังเต่านะ ให้เบาๆนะคะ มาพร้อมกับกุญแจ keyless ค่ะ และตัวนี้กล้องข้าง ซ้ายขวาใส่มาแล้วเรียบร้อยจากโรงงานเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นรุ่น 4 ด่านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ เก็บสัมภาระได้เยอะให้มองว่า MAZDA 2 เป็นรุ่น Eco Car ที่เก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ และตัวนี้อย่างที่บอกว่าได้ชุดแต่งแล้วนะ สบายๆเลยใครที่ชอบรถแบบเล็กๆ น่ารักน่ารัก แต่อยากได้ความปลอดภัยอยากได้กล้องรอบคันคันนี้คือตอบโจทย์ที่สุดนะคะอ่ะมาดูกัน ตัวนี้ภายในนะเป็นเบาะหนัง ตัดตัวกึ่งผ้า นะคะ เป็นผ้าแบบเขาเรียกว่าเป็น suede นะ ก็คือเหมือนผ้ากำมะหยี่นั่นแหละนะ ตัวนี้มี pop-up ด้านบนแล้วเรียบร้อยด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 โลนะ เห็นไหมกล้องรอบคัน สำหรับใครที่ชอบแบบชื่นชอบความปลอดภัยนะคะ สำหรับตัวนี้นะ อยากให้ดูนี่มากๆเลยนี่ตัวแผ่นเพจ ของเราสวยกริบเลยนะ สำหรับคันนี้เพื่อมีคันเดียวสีเดียวและก็เอาให้ทันจริงๆนะคะ ในราคาค่างวดเดือนละ 7,000 ปลายๆสำหรับน้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่ใครที่กำลังมองหารถเก๋งน่ารักน่ารักสไตล์อีโคคาร์และอยากได้กล้องรอบคันให้ลูกๆคันนี้เพื่อแนะนำเลยค่ะ